ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีครับประวัติความเป็นมาของประเทศตั้งแต่สมัยอยุธยาเองเนี่ยมีคนเล่าขานมาเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้นะครับเราจะมาลองฟังนะครับอีกหนึ่งมุมมองนะครับจากบันทึกของชาวต่างชาตินะครับคุณผู้ฟังว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับอยุธยาและมุมมองของเขาในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรโดยการถ่ายทอดในวันนี้นะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับพลตรีสนิโรธธรรมยศนะครับที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์ทางทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศตอนนี้ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลครับสวัสดีครับ
วันนี้ในส่วนของบันทึกของชาวต่างชาติเกี่ยวกับยุคสมัยของอยุธยาเนี่ยมันเป็นมายังไงครับพี่หนุ่ม
ครับเราได้ยินเรื่องราวของกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่นะครับคุณเอกพลครับต้องบอกว่าอยุธยาเนี่ยเป็นราชธานีของเราเนี่ย417
ครับ
ปีนะครับตั้งขึ้นในปี 1893 ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะครับหรือว่าที่คนไทยเรียกกันว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทองซึ่งนามสมเด็จพระเจ้าอู่ทองเนี่ย
ครับ
ตอนนี้นักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยก็กำลังไปดูว่า เป็นชื่อนะครับเป็นชื่อของกษัตริย์ซึ่งที่มาของพระองค์เนี่ยมีถึง 7-8 ที่มานะครับบางว่ามาจากเมืองจีนบางว่ามาจากทางภาคเหนือบางว่ามาจากเมืองอู่ทองแต่ว่าสมมุติฐานที่ว่าดั้งเดิมนะฮะที่เราเชื่อกันว่าพระองค์เคยเป็นเจ้าเมืองอู่ทองแล้วก็เกิดโรคระบาด
อืม
นะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อยุธยามาสร้างเมืองใหม่เนี่ยสมมติฐานนี้ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจากหลักฐานทางด้านโบราณคดีเนี่ยพบว่าเมืองอู่ทองเนี่ยนะครับร้างไป200 ปีก่อนที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยจะมาตั้งอยุธยานะครับแกปเวลามันไม่ตรงกันนะครับ
อืม ครับครับ
ฉะนั้นสมมติฐานนี้ก็เลยตกไปก็ยังคงต้องค้นหากันต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าเราจะสังเกตว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยหลักฐานต่างๆนะครับทั้งของฝรั่งทั้งของจีน เริ่มเปิดเผยมามากขึ้นเพราะว่ามีคนไปค้นคว้านะครับไปเรียนเมืองนอกเมืองนาก็ไปเจอเอกสารอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขาไปเจอเอกสารในหอสมุดที่อัมสเตอร์ดัม ซึ่งก็ไปค้นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องจีนเพราะว่าไปเจอจดหมายเหตุภาพวาดนะครับขบวนพระศพของสมเด็จพระเพทราชาทำให้มีการวาดภาพมีรูปภาพจำลองว่าใครยืนตรงไหนมเหสีคนนี้ยืนตรงไหนเนี่ยนะครับแต่ว่าเข้าไปซุกไว้ในเอกสารของจีนเพราะว่าฝรั่งเองก็แยกไม่ออกนะฮะเพราะเป็นภาพโบราณ
อืม
300-400 ปีมาแล้วเนี่ยฝรั่งเขาก็ไปยัดใส่ไว้ในห้องเอกสารจีนเพราะเข้าใจว่าเป็นจีนแต่นักศึกษาไทยก็ไปเจอไปทำปริญญาเอกก็ไปเจอออกมาโอ้โหปรากฏว่า มันทำให้เราได้ทราบถึงพระยศพระอิสริยยศนะครับลำดับขุนนางชื่อคนต่างๆซึ่งเขาวาดภาพเอาไว้ในขบวนอัญเชิญพระศพของสมเด็จพระเพทราชาเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเอกสารต่างๆเนี่ยเริ่มหลั่งไหลออกมามากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เปิดมุมมองใหม่ๆตอนนี้ผมมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับชื่อหนังสือประวัติศาสตร์อยุธยา5ศตวรรษสู่โลกใหม่
อืม ครับ
เขียนโดยคริสเบอร์เกอร์แล้วก็อาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรเนี่ยผมติดตามงานของท่านมาตลอดท่านเป็นนักค้นคว้า เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะครับเศรษฐศาสตร์การเมืองของประเทศไทยมาโดยตลอด ท่านก็ไปค้นคว้ามานะครับถึงเรื่องของความยิ่งใหญ่ของอยุธยาจดหมายฉบับแรกๆเลยนะครับที่ท่านไปค้นมาเนี่ย เป็นเอกสารที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นบันทึกเกี่ยวกับอยุธยาเนี่ยในช่วงแรกๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นบันทึกของมาฮวนเนี่ยนะครับเป็นล่ามมุสลิมนะครับของ
อืม
แม่ทัพเจิ้งเหอหลายคนรู้จักกันดีนะครับเจิ้งเหอเนี่ยท่านเป็นแม่ทัพกองเรือขนาดมหึมาของจีนที่เดินทางมาแล้วก็ผ่านมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาฮวนเนี่ยเขา เป็นล่ามก็จริงนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นนักบันทึกเอาไว้ด้วยเขาก็เลยบันทึกเรื่องราวต่างๆของกรุงศรีอยุธยาที่เขาได้พบเห็นเอาไว้เขาบอกว่าอยุธยาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยที่เข้ามาเห็นเนี่ย มันเป็นเมืองที่มีหลายชาติพันธุ์มาก
อืม
เราเคยได้ยินครับว่าคนไทยเชื้อชาติบริสุทธิ์เป็นยังไงนะครับ มาฮวนเนี่ยบอกเลยว่าณเวลานั้นเนี่ย ในดินแดนที่เรียกว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีชาวต่างแดนเนี่ยอาศัยอยู่ประมาณ 500-600 ครัวเรือนอยู่ที่ชางชุยนะครับชางชุยเนี่ยมาฮวนอาจจะหมายถึงชื่อเมืองก็ได้นะครับแต่ว่าเขาออกเป็นภาษาจีนเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคือที่ใดหรือเขาอาจจะหมายถึงว่าทางตอนเหนือของแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปนะครับ
อืม อืมครับ
ก็แต่อย่างน้อยเนี่ยเรารู้แล้วว่ามีชาวต่างแดน อาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยประมาณ 500-600 ครัวเรือน
ครับ
และเขาก็ยังบอกว่าบ้านเรือนของคนอยุธยาในยุคนั้นเนี่ย นะครับก็ลองนึกภาพของคนจีนนะครับที่เขาอยู่กันเขาจะเป็นบ้านหินใช่ไหมครับของเราเนี่ยมันเป็นบ้านที่เราเรียกว่ากระท่อมนะครับยกพื้นสูง คนจะอยู่บนพื้นสูงนะครับเขาบอกบ้านเมืองของผู้คนสร้างเป็นชั้น ชั้นบนไม่ได้ใช้ไม้กระดานทำพื้นแต่เอาไม้ไผ่มาผ่าแยกนะครับก็คือปูขัดแตะแบบที่บ้านเราทำกัน เป็นพื้นบ้านนะครับเอาไม้ไผ่มาผ่าแยกเป็นริ้วปูขัดแตะบนแผ่นปูขัดแตะเนี่ยนะครับคนสยามเนี่ยก็จะเอาเสื่อที่ทำด้วยหวายมาปูทับบนพื้น พื้นเนี่ยเป็นสถานที่คนอยุธยาใช้อาศัยอยู่ตลอดทั้งวันไม่ว่าจะนั่งนอนกินหรือพักผ่อน
ครับ
ผู้ชายของอยุธยาจะเกล้าผมมวย แล้วก็ใช้ผ้าพันคอรอบคอผ้าขาวผมเชื่อว่าน่าจะเป็นผ้าขาวม้านะครับ
อืม
บนลำตัวนุ่งผ้าถุงยาว ส่วนผู้หญิงเกล้าผมมวยเหมือนกันแล้วก็ใส่ชุดยาว
ครับ
ในอยุธยาเนี่ยนะครับหม่าฮวนบอกว่าเป็นขนบธรรมเนียมของคนในอยุธยาที่ทั้งกษัตริย์และสามัญชนจะมอบอำนาจการตัดสินใจให้กับภรรยาครับเราจะเคยเห็นนะครับถ้าเคยดูภาพยนตร์ในสมัยก่อนนะอย่างสุริโยไทยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับโบราณเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผู้ชายมักจะปรึกษาพระมเหสีปรึกษาผู้หญิงนะครับเพราะว่าหม่าฮวนเนี่ยบันทึกเอาไว้ว่า เวลาที่คนอยุธยาจะทำอะไรจะต้องคิดพิจารณาใหม่ทำธุรกรรมการค้าใหญ่น้อย พวกเขาจะปรึกษาภรรยาของเขา
ครับ
ทั้งนี้ก็เพราะว่าวิถีชีวิตของผู้ชายในอยุธยาเนี่ยครับ เป็นคนที่ค่อนข้างเอะอะตึงตัง ฉะนั้นภรรยาของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบเปี่ยมไปด้วยสติปัญญาและกลายเป็นผู้ตัดสินใจให้กับผู้ชายในอยุธยาไปเสียเกือบทุกอย่าง
อืม
นะครับจากบันทึกนี้ทำให้เรามองว่าอยุธยาเนี่ยคงจะค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายนะครับแล้วก็คนอยุธยาเนี่ยจะมีความสุขนะครับเหมือนกับที่ลาลูแบร์นะครับเอกอัครราชทูตของพระเจ้าหลุยที่14เคยบันทึกเอาไว้นะครับลาลูแบร์บันทึกเอาไว้ว่า
อืม
เพราะอยุธยาเนี่ยในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ครับ
อุดมสมบูรณ์ไปทุกอย่างแล้วก็เหตุใดล่ะคนอยุธยาจึงจะต้องไปทำงานหนักตรากตรำพวกเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนะครับร้องรำทำเพลงนะอันนี้ตรงกับที่หมาฮวนพูดเลยนะครับตกเย็นมาเขาก็จะฉลองกัน นะครับแล้วก็ เรียกว่าสังสรรค์กันตลอดนะครับมีหน้าเทศกาลเดี๋ยวก็เทศกาลนู้นเทศกาลนี้ไม่มีเทศกาลตกเย็นคนอยุธยาก็จะสังสรรค์กันนี่คือสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะครับจะเป็นเพศที่สุขุมรอบคอบเพราะคงจะไม่ได้ไปสังสรรค์อะไรกับเขาด้วยนะครับดูแลงานบ้านเลี้ยงลูกนะครับ
ครับ
พวกเธอจึงเป็นคนที่ดูแลภาพรวมทั้งหมดของครอบครัวเปรียบไปด้วยสติปัญญาที่มาฮวนพูดนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ตัดสินใจไปเสียทุกอย่าง
ครับ
ส่วนมาฮวนเนี่ยยังพูดไปถึงพระมหากษัตริย์และพระบรมราชวังของกรุงศรีอยุธยาในยุคนั้นด้วยนะครับ
อืม
เขาบันทึกเอาไว้ว่าพระราชวังของกษัตริย์อยุธยาเนี่ยงามสง่าเป็นระเบียบสะอาดเอี่ยม พระมหากษัตริย์ครับจะทรงแต่งองค์ด้วย ท่อนบนที่เปลือยเปล่านะครับก็คือไม่ใส่เสื้อนะครับท่อนล่างจะนุ่งผ้าไหมปักลายที่เอวคาดด้วยผ้าไหมปักดอกไม่ว่าจะเสด็จไปที่ใดจะไปโดยเสลี่ยงหรือโดยช้างพระที่นั่งจะมีผู้ชายคนหนึ่งถือร่มด้ามทองก็คือถือกลดนะครับตามไปด้วย
ครับ
นั้นทำให้พระมหากษัตริย์ดูงามสง่ายิ่งนักอันนี้คือบันทึกของหมาฮวนนะครับ
อืม ครับ
อีกคนหนึ่งครับคุณเอกพลครับที่บันทึกเอาไว้ในหนังสือของเขาเนี่ยก็คือโตเมปิเรส คนนี้เป็นชาวโปรตุเกสนะครับ โปรตุเกสเนี่ยต้องนึกก่อนว่าโปรตุเกสนี่เป็นชาติแรกนะครับเป็นฝรั่งชาติแรกเลยที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาก่อนหน้านั้นมีนะครับมีชาติอื่นแต่ไม่ได้เป็นฝรั่งอย่างเช่นเป็นแขกมัวนะครับเป็นเบงกาลี นะครับก็คืออินเดียตอนใต้
ครับ
หรือว่าเป็นมาเลนะครับพวกนี้จะเข้ามาแต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยโปรตุเกสเนี่ยถือว่าเป็นชาติแรกโตเมปิเรสก็เป็นชาติแรกๆเป็นชุดแรกๆของชาวโปรตุเกสที่เข้ามา เขาบอกว่าอยุธยาณเวลานั้นเนี่ยมีความเป็นสากลมากนะครับ
ครับ
ชุมชนชาวอาหรับเปอร์เซียเบงกาลี จีนแล้วก็เชื้อชาติอื่นๆเช่นมาเลเนี่ยนะครับก็อยู่กันทั่วไปเลยทำให้เรามองออกเลยว่าอยุธยาเนี่ยนะครับเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยพหุวัฒนธรรม เราจึงหลอมรวมกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับเหมือนกับมีคนอเมริกันคนหนึ่งคุยกับผมนะครับคุณเอกพลเขาบอกว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยทุกวันนี้นะครับที่เขาหลอมรวมเป็นประเทศที่แข็งแกร่งได้ประเทศหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าการหลอมรวมจากนานาชาติพันธุ์ บางคนเป็นเสมือนเม็ดทรายบางคนเป็นก้อนหินบางคนเป็นปูนบางคนเป็นน้ำน้ำที่เหลวเลยนะครับจับไม่ได้เลย
ครับ ครับ
แต่เมื่อทั้งหมดมาหลอมรวมกันเนี่ยมันกลายเป็นผนังปูนอย่างแข็งแกร่งนะครับผมก็อยากจะพูดถึงนะครับ เรื่องของกรุงศรีอยุธยาเหมือนกันว่าณ วันนั้นนะครับกรุงศรีอยุธยาก็คือ ประเทศที่หลอมรวม กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆหลายวัฒนธรรมเข้ามาด้วยกันแล้วก็ทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งนะครับเหมือนกับที่โปรตุเกสเข้ามาโปรตุเกสก็ถ่ายทอดวิทยาการเรื่องของปืนใหญ่เรื่องของป้อมต่างๆในอยุธยาเนี่ยนะครับจะกล่าวไปก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่โปรตุเกสเข้ามานะครับในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับก็มีการ สร้างกำแพงเมืองขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยตอนที่ พระเจ้าตะเบงชเวตี้ ของพม่าหงสาวดีเนี่ยนะครับยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้กำแพงของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยฝรั่ง ต่างชาติบันทึกเอาไว้ว่ามันเป็นแค่เนินดินนะครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทองมาเรื่อยเลยนะฮะมันเป็นเนินดินแล้วเขาก็เอาไม้ซุงเนี่ยปักตั้งตั้งตั้งไม้ซุงท่อนใหญ่ๆนะครับสมัยโบราณไม้ซุงนี่คงท่อนเบ้อเร่อเลยล่ะก็เอามาเรียงปักปักปักเหมือนกับรั้วบ้าน
ครับ
แต่พอในสงครามในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ย นะครับรูปแบบของสงครามเนี่ยมันเปลี่ยนไปพระเจ้าเจเบงชเวตี้เนี่ยนำเอาสงคราม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นสงครามครั้งแรกๆเลยระหว่างไทยกับพม่านะครับเพราะก่อนหน้านี้เราแทบไม่ได้ทำสงครามกับใครเลยมีก็แต่ในสมัยพระเจ้าอู่ทองขุนหลวงพระง่วเนี่ยนะครับพระราเมศวรเนี่ยในช่วงต้นๆเนี่ยเราก็ยกทัพไปนะครับไปปราบกัมพูชาไปปราบเขมรปราบหัวเมืองเหนืออย่างเงี้ยนะครับเป็นสงครามเล็กๆ แต่พอเราถูกพม่ายกทัพเข้ามาล้อมพระนครซึ่งอาจารย์ดร.สุเนศ ชุตินทานนท์ท่านเรียกยุทธศาสตร์แบบนี้ว่าเป็นยุทธวิธีแบบป้อมค่ายประชิดครับประชิดขนาดไหน มีผู้บันทึกเอาไว้ถึงขนาดที่ว่าช้างของพม่าเนี่ยนะครับมาประชิดพระนคร จนขนาดที่ว่ามันเอางวงเนี่ยเกี่ยวเสากำแพงเมืองได้เลยว่าขนาดนั้นเลยนะครับแสดงว่ามันชิดืมากนะครับช้างตัวมันใหญ่มันเข้ามาถึงก็มาเกี่ยวหัวเสาอะนะครับท่อนซุงที่เอามาปักไว้
อ ม
ดังนั้นพอหลังจากเสร็จศึกครั้งนี้เนี่ยศึกครั้งนี้คือ 2091 นะครับ เป็นจุดที่เราน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเป็นศึกที่เราสูญเสียสมเด็จพระสุริโยไทยพระมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยครับ
ครับ
ฉะนั้น เมื่อเราสูญเสียนะครับถึงแม้เราจะไม่แพ้ไม่เสียกรุงแต่เราประสบกับความสูญเสียจากสงครามป้อมค่ายประชิดที่พระเจ้าตะเบงเชเวตี้มาล้อมกรุงเนี่ย สมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็เลย มีรับสั่งให้ปรับปรุงกำแพงจากท่อนซุงเนี่ยกลายเป็นก่ออิฐสอปูนนะครับพระองค์ท่านก็เริ่มแล้วก็ ความเร่งด่วนนะครับเพราะเกรงว่าพม่าจะยกกลับมาอีก ก็เลยให้ไปรื้อกำแพง อิฐนะฮะจากสุพรรณบุรีอย่างเงี้ยนะครับจากลพบุรีเนี่ยซึ่งเขามีอิฐอยู่แล้วเพราะอิฐเนี่ยบางทีมันต้องเผามันเผาไม่ทันนะครับก็ไปรื้อร่องน้ำมานะครับเอามาสร้างกำแพงพระนครจนกระทั่งเป็นกำแพงเมืองอย่างเช่นในปัจจุบันที่เราเห็นซากกำแพงเมืองนะครับนี่เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแล้วก็
อืม
มาปรับปรุงขยายใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงที่ พระมหาธรรมราชาอันนี้ก็คือพ่อนะครับหรือพระราชบิดาของ สมเด็จพระนเรศวรนะพระมหาธรรมราชาเนี่ยนะครับพระองค์ท่าน ได้ปรับปรุงหลังจากที่เราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งไป ก็แน่นอนละครับ
ครับ
บุเรงนองยกทัพมากำแพงก็คงจะได้รับความเสียหายพระมหาธรรมราชาก็ขึ้นครองราชย์นะครับโดยรับการแต่งตั้งจากบุเรงนองเพราะตอนนั้นเราตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านะครับพระองค์ก็สั่งให้ มีการปรับปรุง กำแพงพระนครอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามันโดนได้รับความเสียหาย เมื่อตอนนี้นะครับเป็นการขยายพระนครครั้งใหญ่ นายช่างจากต่างชาตินะครับเช่นโปรตุเกสฮอลันดา พอในยุคของพระมหาธรรมราชาเนี่ยพระองค์ก็ขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้ว่าโดยเฉพาะยิ่งลาดูแบร์เนี่ยนะครับบันทึกเอาไว้ว่าเราเนี่ยดูเหมือนจะไม่ถนัดกับการสร้างกำแพงอิฐ
อืม
ก็เลยต้องใช้วิศวกรนะครับทั้งจากฮอลันดา นะครับทั้งจากโปรตุเกส มาช่วยในการสร้างกำแพงเมือง กำแพงที่ยังเหลือนะปัจจุบันเนี่ยนะครับเราไปเที่ยวอยุธยาเนี่ยกำแพงอยุธยาที่เรายังเห็นชัดเจนอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือป้อมเพชรป้อมเพชรเนี่ยนะครับอยู่ตรงปากน้ำบางกระจะถ้าใครไปเที่ยวนะครับข้ามไปเกาะเมืองเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ มันจะอยู่มุมซ้ายติดแม่น้ำเลยนะครับเจ้าพระยา แล้วก็มันจะเป็นปากน้ำเป็นสามแยกที่สระน้ำเนี่ยนะครับเป็นปากน้ำ ตรงนี้มันเกิดน้ำวนเขาเรียกกันว่าปากน้ำวนบางกระจะเรือสำเภาอะไรต่างๆเนี่ยจมที่นี่เยอะมาก เวลามาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยาตรงป้อมเพชรเนี่ยนะครับ ฉะนั้นตรงป้อมเพชรเนี่ยเราได้รับวิทยาการมาจากโปรตุเกสหรือฮอลันดา ป้อมเนี่ยมันจึงออกมาในลักษณะของป้อมเหมือนกับป้อมของฝั่งยุโรปนะครับถ้าไปดูเนี่ย
อืม
ใบเสมาหรือว่าเชิงเทินเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมครับอีกแห่งหนึ่งถ้าจะไปดูนะครับอยู่ตรงวัดท่าทรายนะครับอยู่อีกด้านหนึ่งตรงข้ามกับป้อมเพชรนะครับต้องไปอยู่อีกฟากหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาขับรถไป ออกจากป้อมเพชรไปก็ตี นะครับออกซ้ายไปเลาะไปอยู่อีกมุมหนึ่งไปทางแถวตลาดหัวรอนะครับเลยตลาดหัวรอไป นะครับตรงนั้นเนี่ยเราเรียกว่าป้อมประตูข้าวเปลือกอันนี้ก็ฝรั่งสร้างให้นะครับ สองป้อมเนี่ยคือป้อมที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ที่เหลือเนี่ยไม่เหลือแล้วเพราะว่าถูกรื้อไปบ้างโดยเฉพาะยิ่งในสมัยรัชกาลที่1นะครับตอนนั้นเนี่ยศึกกำลังมาสงครามเก้าทัพนะครับเราก็คงจำกันได้ศึกมาใหญ่มากและกรุงรัตนโกสินทร์ก็เพิ่งสร้างใหม่ รัชกาลที่1เนี่ยก็เลย ต้องรีบสร้างกำแพงเมืองเพราะกลัวสงครามป้อมค่ายประชิดอีกเหมือนกันนะครับแม้จะยกออกไปตั้งรับนอกเมืองไปตั้งรับที่ลาดหญ้าที่กาญจนบุรีแล้วก็ตามแต่ว่าพระนครก็ยังต้องมีความแข็งแกร่งพระองค์ก็เลยทรงมีรับสั่งนะครับให้รื้อกำแพง ต่างๆจากกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งตอนนั้นก็เหลือแต่ซากแล้วล่ะนะครับ
ครับ
ก็เอาหินเนี่ยลงเรือไปแล้วก็ไปสร้างกำแพงพระนคร รัตนโกสินทร์เพื่อที่จะใช้ป้องกันกรุงที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่ นอกจากนี้นะครับการตัดถนนรอบเกาะเมืองอยุธยาก็ยังทำให้กำแพงเนี่ยส่วนหนึ่งสูญหายไปดังนั้นป้อมเนี่ยเหลืออยู่2ป้อมครับคือป้อมเพชรกับป้อมประตูข้าวเปลือก ส่วนกำแพงเนี่ยก็เหลือตรงสะพานปรีดีธำรงนะครับแล้วก็อีกไม่กี่จุดนะครับกำแพงนี้แทบจะเหลือน้อยเรียกว่ากลายเป็นของหายากในอยุธยาไปแล้วนะครับ
อื
ชาวต่างชาติเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ม
เมืองเนี่ยนะครับ ฮอลันดาเขาบอกว่ามันยาวกำแพงเนี่ยมัน2 ไมล์ฮอลันดา กำแพงเมืองเนี่ยนะครับซึ่งมีค่ายคูประตูหอรบเนี่ย บางตำราก็ว่า16ป้อมนะครับพญาโบราณราชธานินท่านบันทึกไว้ หรือว่าอาจจะมีตามจดหมายหอหลวงคือมี22ป้อมก็แล้วแต่นะครับจะมีกี่ป้อมเราไม่ว่ากันแต่รู้ว่ามันยาวเนี่ยนะครับถ้าเราขับรถรอบเกาะเมืองเนี่ยมันประมาณ 12.4 กิโลเมตรนะครับแสดงว่ากำแพงอยุธยาเนี่ยยาวมาก
อืม ยาวมากครับ
นะครับล้อมเกาะเมืองเป็นเมืองแห่งป้อมปราการ ฝรั่งเนี่ยบอกเลยว่านี่คือ นครแห่งป้อมปราการมีแม่น้ำ3สายล้อมรอบเจ้าพระยาลพบุรีและป่าสักนะครับเป็นคูเมืองขนาดใหญ่ พม่ามาตีกรุงศรีอยุธยานี่โอดครวญทุกครั้งเพราะตียากเหลือเกินเพราะว่าจะข้ามแม่น้ำไปมันไม่ใช่คูเมืองนะครับมันเป็นแม่น้ำยกเว้นตรงหัวรอที่เราเรียกว่าคูขื่อหน้าซึ่งขุดขึ้นมาใหม่
ครับ
ตรงหัวรอเนี่ยมันเป็นจุดที่แคบที่สุดตอนเรากรุงแตกครั้งที่1บุเรงนองก็เข้าตรงนั้นกรุงแตกครั้งที่2พม่าก็เข้าตรงนั้นนะครับมันเป็นจุดเดิมแล้วก็มันเป็นจุดที่แคบที่สุดถ้าวันนี้ไปตลาดหัวรอนะครับเดินเข้าไปในตลาดหัวรอผ่านตรงศาลเจ้าจะเห็นเลยนะครับมันเป็นมุมตรงนั้นนะมีป้อมเคยมีป้อมนะครับที่เรียกว่าป้อมมหาชัยที่พม่าเนี่ยใช้ขุดอุโมงค์คือตอนที่ข้ามคลองมาเนี่ยพม่าก็ทำป้อมวิหลันป้อมวิหลันเขาก็คือเอาแผงไม้เนี่ยนะครับ
ครับ
มาทำเป็นโล่ขนาดใหญ่ กำบังให้ไพร่พลของพม่าข้ามคลองเข้ามาข้ามคูขือหน้าเข้ามาพอข้ามมาอยู่ฝั่งที่ติดกับกำแพงเราเนี่ยฝ่ายอยุธยาก็ระดมยิงอุตลุดนะครับเขาก็เอาป้อมวิหลันเนี่ยหรือแผ่นไม้แผ่นโล่ใหญ่ๆที่เอาไม้มา ปักปักปักมาตีกันเนี่ยนะครับเอามาทำเป็น คล้ายๆกับเป็นโล่ บังกำลังพลของพม่าและกำลังพลเหล่านั้นเนี่ยก็ขุดอุโมงค์ตรงแถวๆนั้นนะครับ
ครับ
ขุดไปเรื่อยๆขุดกันโอ้ขุดกันทั้งวันทั้งคืนนะครับข้างบนกำแพงก็ยิงมาทิ้งน้ำมันมาขั่วหินขั่วทรายสาดลงมาพม่าก็เอา ป้อมวิลันเนี่ยบังกำบังไว้นะครับขุดจนกระทั่งลึกได้พอสมควรแล้วก็เอาไฟเข้าไปสู่ นะครับฐานรากกำแพงตรงนั้นจึงสุด แล้วพม่าก็เข้าตีกรุงศรีอยุธยาได้จากตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นบันทึกทั้งของฝ่ายเราแล้วก็เป็นทั้งบันทึกของฝ่ายฝรั่งต่างชาติที่เข้ามานะครับพูดตรงกันหมดว่าพม่านั้นขุดอุโมงค์เข้ามาครับนี่คือความยิ่งใหญ่นะครับคือความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยามหานครที่มีอายุ
อืม ครับ
417 ปีนะครับตั้งขึ้นปี 1893 บางหลักฐาน 1894 ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ตอนแตกเนี่ย
ครับ
2,310 417 ปี ก็ถือว่า
อืม
เราได้เรียนรู้มากมายนะครับจากกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้เรียนรู้มากมายจากหลักฐานของฝรั่งต่างชาติซึ่งก็ถือว่าเป็นคุณค่านะครับเป็นเอกสารที่มีคุณค่าอย่างมากแล้วก็ทำให้นักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะไปค้นคว้านะครับเรื่องราวของกรุงศรีอยุธยาซึ่งณวันนี้มันก็จางหายไปละนะครับเอกสารของฝ่ายไทยก็มีน้อยนะครับอย่างเช่นบันทึกชาวกรุงเก่านะครับคำให้การขุนหลวงหาวัดคำให้การชาวกรุงเก่า พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาพระราชพงศาวดารของหลวงประเสริฐหรือว่าฉบับพันจันทนุมาตรต่างๆเนี่ยก็ถูกนำมารวบรวม แล้วก็เอามาประกอบกับข้อคิดข้อบันทึกของฝรั่งต่างชาติ
ครับ
นะครับมันก็จะทำให้ภาพของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของกรุงศรีอยุธยาจากบันทึกของชาวต่างชาติครับผมครับคุณเอกพลครับ
อืม โห ต่างมุมมองต่างแนวทางแล้วก็ต่างเลยรูปแบบเลยครับอาจารย์เพราะว่าในส่วนของประเทศไทยเองผมก็เชื่อว่าบันทึกต่างๆที่ทุกคนได้มีการบันทึกไว้เนี่ยก็อาจจะมีภาพหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างจากของชาวต่างชาติที่เขาได้เห็นในมุมมองของประเทศไทยนั่นเองพี่หนุ่มครับอยากให้พี่หนุ่มฝากถึงสำหรับคนที่เขาอยากจะติดตามในเรื่องของเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยรวมไปถึงด้านการทหารเองเนี่ยสามารถติดตามพี่หนุ่มได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับสามารถติดตามได้นะครับเพจของผมนะครับเพจ ใน Facebook ก็คือครูหนุ่มสนิโรจน์นะครับครูหนุ่มแล้วก็สนิโรจน์ก็สอสรานอหนูสระอิสระโอรอเรือจอจานนอหนูกรันนะครับซึ่งณวันนี้ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนมากนะครับมีผู้ติดตามประมาณน่าจะ 520,000 นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามดูเรื่องราวต่างๆนะครับทั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยา
อ่าครับ
แล้วก็ประวัติศาสตร์ของกองทัพใน
ครับ
อดีตนะครับก็สามารถติดตามไปรับชมได้ครับผมครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีสัญญโรจน์ธรรมยศนะครับที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์ทางทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มมากนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล นิวมีนะชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย